พาส่องเมียคุณหลวงของเรือนโชนแสง เริ่มกันที่คนแรก ฉันเป็นเมียหลวง แน่นอนว่าฉันจะต้องน่าเกรงขามที่สุด
ผีจะมาทวงแทนคืน ผีมันจะมาทวง ระวังไว้ให้ดีเถอะลูก
ฉันเป็นเมียรอง แน่นอนว่าฉันต้องเลิศชัดชัดชัด
ฮะ ยกข้าวมาให้เนี่ย คุณเดือนคะคุณเดือนเจ้าค่ะ บอกมาใครเอามีดให้พี่ได้ยังไงฮะ
ฉันเป็นเมียคนที่สาม แน่นอนว่าฉันต้องงามที่สุดเจ้ย
คุณพิมพ์ ใจหมด ไปเจ้าค่ะ
มึงเดินไปก่อนสิ
ส่วนฉันเป็นเมียบ่าว ฉันไม่ค่อยมีปากมีเสียง
นานแล้วนะเกื้อเกื้อต้องเห็นใจคุณเดือนขอโทษ ขอโทษเดือนขอโทษขอโทษ
ทำฉันตกต่ำขนาดนี้ อยากได้ทุกอย่างไปจากฉันใช่ไหม
ฉันก็เป็นเมียบ่าวอีกคน แน่นอน ฉันต้องยอมทุกคน ซะที่ไหน
ก็อยากตายนะใช่ไหมตายนะใช่ไหม